สวัสดีค่ะ มาตามสัญญานะคะ คือว่าวันนี้นะคะนกได้คุยกับคุณพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการไปฉีดวัคซีนของนกพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่านกมีความกังวลใจเรื่องว่าที่นกมีระดับของฮีโมโกลบินน้อยก็คือเลือดน้อยนั่นเอง เลยทำให้เรากังวลใจนะคะ เพราะว่าที่ UK นี้นะคะ ก็จะมีตัวฉีดตัววัคซีนเนี่ย3ตัวนะคะ แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันนั้นตัวไหนจะมาแบบนี้นะคะ ก็ได้แก่มีวัคซีน 3 ตัวก็คือ Astra นะคะ แล้วก็ Pfizer แล้วก็ Moderna นะคะ ปัญหาก็คือเลือกไม่ได้ ซึ่งตัวที่เป็นที่กังวลของหลายๆคนก็คือตัว Astra ใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่อย่างที่นกบอกทุกคนไปแล้วนะคะ ว่านกก็อยากจะคุยกับคุณหมอก่อนนะคะ แล้วก็อยากจะคุยกับสายช่วยเหลือพวกสายด่วนอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ทีนี้วันนี้ได้คุยกับคุณพยาบาลแล้วก็คิดว่าก็คงไม่จำเป็นต้องคุยกับสายด่วนแล้วละมั้งนะคะ เพราะว่ามันก็ทั่วๆไปนะคะ เขาก็แนะนำว่าในเมื่อเราได้รับ offer แล้วนะคะ ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงนี้ที่ทุกคนก็ได้กันมาเยอะแยะก็ไม่ได้มีใครเป็นอะไรมากมายนะคะ นอกจาก side effect ที่มันไม่มีมากเท่านั้นเองนะคะ โดยเฉพาะเข็มแรกเนี่ย เขาก็แนะนำให้เราไปฉีด แล้วเขาก็บอกว่าดูจากประวัติที่เราเข้ารับการตรวจอะไรต่างๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ก็เลือดจางก็ไม่ได้เกี่ยวกับ blood clot นะคะ ที่เรากังวลกันนกก็ได้ถามเขาเรื่องเกี่ยวกับว่า บางคนที่เขาระบบเลือดไม่ค่อยดีเนี่ย เขาจะมีการคันผิวหนังอะไรเกากันจนดำเลยอย่างนี้นะคะ ซึ่งบางทีนกก็เป็นนะคะ ก็คือมันคันมากแต่มันไม่ได้แพ้อะไร ใช้ยาพวกคาราไมทามันก็ไม่หาย มันเหมือนมันเป็นที่เลือดเรามากกว่า เหมือนระบบภายในของเรามากกว่าอย่างนี้นะคะ คุณพยาบาลก็บอกว่านั่นก็ไม่เกี่ยวเช่นกันนะคะ <laughs> ก็สรุปแล้วนะคะ นกก็ได้ถามเขาไปหลายคำถาม แล้วก็การกินยาต่างๆด้วยนะคะ คุณหมอเคยให้ยานกมากินเพื่อระงับเลือดนะคะ ระงับการมีประจำเดือน เพราะเลือดน้อยต่ำกว่าเกณฑ์เลยนะคะ ไม่ได้ต่ำที่อยู่ในระดับ มันจะมีระดับต่ำถึงสูงใช่ไหมคะ แต่นกต่ำกว่าไอ้ที่ต่ำสุดอีก เขาก็เลยให้นกกินยาเพื่อไม่ให้มีประจำเดือนว่าง่ายๆ ก็คือไม่อยากให้เสียเลือด แต่นกอะก็ <laughs> ไม่คิดว่าการระงับแค่เดือนละครั้งเนี่ยมันจะช่วยอะไรมากนะคะ ก็ยังเป็นกังวลอยู่ แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะ ก็ให้ไปฉีดเถอะเป็นสิ่งที่ดีในการฉีด เพราะว่าทุกคนก็ฉีดกัน แล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องน่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้พลาดตรงนี้ส่วนวัคซีนจะเลือกไม่ได้นั้นก็ เขาบอกว่ามันแล้วแต่วันนะคะว่าวันไหนจะมาส่งอะไรก็คือเราเลือกไม่ได้แต่เขาก็บอกว่า ทุกทีเนี่ยที่เขามาส่งก็คือ มันไม่มีการที่จะรอตัวไหนมีตัวไหนมาเราก็ ต้อง ฉีดให้คนเลยนะคะไม่มีการมารอว่าคนนี้ต้องเอาตัวนั้นคนนั้นต้องเอาตัวนี้มันจะเสียเวลานะคะเพราะตอนนี้สิ่งที่เขารีบเร่งก็คือการ ฉีดวัคซีนให้ทุกคนนั่นเองนะคะก็เลยจึงอยากให้เราเนี่ย ไม่พลาดนะคะในการ ที่จะฉีดวัคซีนครั้งนี้เพราะต่อไปก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะอีกหมายถึงอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ถึงกลุ่มนกนี่ก็จะเป็นกลุ่ม40นะคะ40 40แล้วพอกลุ่มต่อไปก็จะเป็น35อย่างนี้นะคะ แบบนี้ ก็เลย นี่แหละค่ะก็ถึงคิวนกแล้ว นกก็คิดว่าโอเคละก็คือได้คุยกับคุณพยาบาลแล้วก็สบายใจขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่ 100% แต่ว่า นะคะปกติก็ คือจริงๆมันก็เป็นความกังวลของเราเองด้วยนะคะถ้าเราไม่ได้คิดว่าถ้าเราคิดว่าฉีดวัคซีนเหมือนทั่วไปมันก็คงโอเค คือจริงๆเราก็อาจจะมีความกังวลนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ความกังวลนั้นมันก็ทำให้เรามี side effect ได้เช่นกันนะคะไม่ใช่เฉพาะวัคซีนนกก็เลยคิดว่าเดี๋ยว คืนนี้นะคะนกก็จะนอนให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้นกก็จะไปแบบสดใสแล้วนกก็จะไม่ทานกาแฟ นะคะแล้วก็จะดื่มน้ำเยอะๆไปด้วยนะคะจริงๆเขาก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าปกตินกก็ดื่มน้ำน้อยนะคะก็จะพยายามดื่มให้เยอะตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันพรุ่งนี้ที่จะต้องไปฉีดเลยนะคะแล้วก็เตรียมตัวไปปกติก็ไม่มีอะไรนะคะทีนี้คุณพยาบาลก็เลยนัดตรวจเลือดด้วยเลยนะคะเพราะว่าเหมือน เขาให้นกกินยาจนลืมนะคะไม่ได้นัดตรวจเลือดอีกครั้งว่า ระดับเลือดมันขึ้นมาหรือยังนะคะ ก็เลยได้โอกาส ไปฉีดไปดูดเลือดออกมาตรวจอีกนะคะซึ่งคุณหมอก็นัดพรุ่งนี้เช้า 10 โมงนกก็เลยแบบเฮ้ยพรุ่งนี้เช้า 10 โมงไม่ได้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้นกก็ต้องไปฉีดวัคซีน ซึ่ง นกก็ลืมคิดไปนะคะว่า เราควรจะตรวจเลือดก่อนไปฉีดวัคซีนหรือเปล่านะคะแต่ก็พูดไปแล้วเขาก็เลยเลื่อนนัดเป็นวันศุกร์แทนนะคะซึ่งวันศุกร์เนี่ย เราก็ฉีดวัคซีน ไปแล้ว 2-3 วัน ถ้าไม่มี side effect อะไรก็คงจะไปได้นะคะแต่ถ้า มี side effect ก็คงจะไม่ได้ไปนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นกไปแล้ว ได้ตัวไหนได้ฉีดตัวไหนแล้วฉีดแล้วเป็นอย่างไรนะคะนกก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะก็ไม่อยากให้เพื่อนๆกังวลใจมากเกินไปนะคะก็ทำใจสบายๆดีกว่าเนาะดีกว่าคือ ความเครียดมันไม่ดีสำหรับเราทุกอย่างเลยเนาะแม้กระทั่ง การฉีดวัคซีนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนทำใจสบายๆ เหมือนใช้ชีวิตปกติไปเลยนะคะ แบบนี้มันก็อาจจะช่วยได้เยอะมากๆเลย ซึ่งนกก็พยายามทำอยู่เช่นกันนะคะ แล้วนกก็คิดว่าพรุ่งนี้นกก็จะไปอย่างธรรมดานะคะ เหมือนปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ใช้ชีวิตไป <laughs> ทุกคนนกเพิ่งจะกลับมาจากการฉีดวัคซีนโควิดนะคะ แล้วก็วันนี้ได้แอสตรานะคะ ได้แอสตราแต่ว่าคุยกับคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเราสามารถที่จะเลื่อนได้นะคะ ก็คือไป book ใหม่ เข้าคิวใหม่นะคะ ถ้าเราไม่รับตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าการ book ใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ตัวนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นจะมีตัวไหนแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันก็อาจจะไม่มีตอนนั้นหรืออาจจะต้องรอไปอีกนะคะ ก็แล้วแต่เรา เราก็เลยตัดสินใจไม่รอนะคะ ฉีดเลยค่ะ นี่เดี๋ยวดูนะคะ ฉีดไปแล้วดี เลือดซิบๆนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณหมอก็มือเบานะคะ ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรมากมาย แป๊บเดียวไม่เจ็บ แต่คือพอหลังจากนั้นคือเขาก็จะถามเราว่าเราได้ขับรถมาไหมนะคะ แต่พอดีว่านกขี่จักรยานไปนะคะ เขาก็เลยให้นั่งรอสัก 10-15 นาทีดูอาการ ถ้ารู้สึกโอเค ไม่รู้สึกว่ามีอาการอะไรใดๆ ก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะคะ ลุกไปเองได้เลย นกก็นั่ง 10 นาทีนะคะ ก็โอเค ก็เลยขี่จักรยานกลับมานะคะ เหนื่อยมาก จะบอกว่าปวดเข่ามากกว่าปวดแขน แต่ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มมีความรู้สึกที่แขนบ้างแล้วนะคะ ช่วงแขนบนเนี่ย ก็หนึบๆนิดนึงนะคะ สอบถามจากคนที่ได้วัคซีนตัวนี้มาแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนมากก็จะมีอาการ side effect ค่อนข้างมากเหมือนกัน ก็คือ 2-3 วันนะคะ จะรู้สึกไม่ค่อยดี ปวดหัวเป็นไข้อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็คอยดูว่าพรุ่งนี้นกจะเป็นยังไงนะคะ แต่นกก็คิดว่า แล้วก็หวังว่านกจะไม่เป็นอะไรนะคะ วันนี้นกเตรียมตัวไปด้วยการไม่ดื่มกาแฟกินน้ำเยอะๆ แล้วก็ทานอาหารเยอะๆนะคะ แต่นกก็รู้สึกปวดหัวง่วงนอนมากเลยอะไม่แน่ใจนะคะ คุณหมอก็ถามว่าวันนี้ปวดหัวหรือเปล่า ปวดหัวเป็นไข้อะไรไหม รู้สึกยังไง นกบอกว่ารู้สึกปวดหัวนะคะ แต่นกไม่แน่ใจว่ามันปวดเพราะว่านกนอนไม่หลับหรือว่ากังวลหรือว่าไม่ได้กินกาแฟ <laughs> คุณหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะไม่กินกาแฟนะคะ เพราะเราเคยกินกาแฟทุกวัน แล้วพอเราไม่กินเนี่ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเพลีย ง่วง แล้วก็ปวดหัวได้นะคะ นกก็คิดว่าคงเป็นอย่างนั้นนะคะ นกก็เลยโอเคค่ะ ตัดสินใจฉีดนะ ก็ใครถึงคิวเราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็รอดูอาการเดี๋ยวพรุ่งนี้นกเป็นอย่างไรนกก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะ เดี๋ยวนกขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปฉีดมาไปข้างนอกมากลับเข้ามาก็ต้อง รักษาความสะอาดนิดนึงนะคะ เพราะว่าสถานที่ฉีดก็เหมือนเปรียบเหมือนเป็นโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เราเข้าไปแล้วเราก็ไปนั่งเก้าอี้สาธารณะนะคะ เอกสารสาธารณะ เอกสารที่คุณหมอเขาก็จับเนาะ เราก็ไม่รู้นะคะ มันผ่านอะไรมาบ้าง เราก็ต้อง กลับมา อาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง และไม่ต้องกังวล ก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะไม่เสียใจทีหลังเนาะ วันนี้นก ขอตัวก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ